อนุญาตปิดสนามครับงดซ้อมครับพี่น้องทีมเรือให้ความร่วมมือสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อ ไม่เกิดการสับสนกันนะครับขอความรู้ครับขอความร่วมมือครับ
ครับใน
เรือที่สองครับขอความอนุเคราะห์อีกครั้งหนึ่งครับ
ขึ้น นะครับท่านต้องเข้าใจผู้บรรยายด้วยเราได้ชี้แจงท่านไปแล้วว่าท่านงดซ้อม นะครับ เรือนี้จะแข่งเขาก็รอจะแข่ง นะครับขอความอนุเคราะห์ครับนครทีวี
ด้วย ต้องขออภัยครับ รถเขาใครขับไม่ได้ครับ
ครับ อนุญาตครับอาจารย์คุณครูครับไล่คู่ต่อไปไปรอครับพรหลวงปู่จันทร์ครับเทพนารายณ์ ไล่คู่ต่อไปครับพรหลวงปู่จันทร์
ตสปทมาเจริญพันธ์จะมาทำการ เปิดพิธีนะครับ ขณะนี้ เราจะได้สุขภาพครับเราจัดกิจกรรมดีๆสร้าง ลูกหลานคนบ้านเราสร้างเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ให้ มีการกล้าแสดงออกสืบสาน วัฒนธรรมไทยการแข่งขันเรือยาวเป็นผู้บรรยาย นะครับร่วมสร้างสีสันสร้างฝีไม้ลายมือฝีปากการเป็น
ขอเชิญ ท่านลั่นของครับลั่นของชัยสามราครับ ปลูกไว้ให้เป็นขวัญให้เป็นกำลังใจ ให้กับท่านสส ได้เป็นสส
คุณครูครับ
พรหลวงปู่จันทร์นะครับ
ดูการอภิปรายที่สภาครับไม่มีการติครับไม่มีการกระดกครับ
ชนะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
การประชาสัมพันธ์ทางผู้บรรยายจะบรรยายจะประกาศแค่ไม่กี่รอบให้ท่านยึดสูติบัตรเพราะท่านมา
ครับ เจอกับเรือดีเรือเด่นไม่เจอใคร พระเดชพระคุณพระครูปทุมมาลักษณ์ นะครับท่านหลวงพ่อน้อยวัดปทุมทองครับ เจ้าของโรงพยาบาลเล็กของโรงพยาบาล
หลังจากนั้นหลายสนามเขาไม่ให้ลงเพราะเขาบอกว่าเป็นเรือไม้เสียบแต่ตอนหลังนี่เขาพัฒนามาเป็นไม้เสียบหมดเลยงั้นเรือเทพนารายณ์เป็นเรือที่ทันสมัยมาเป็นระยะเวลาเกือบ20 ปีแล้ว
ล่ะ
ครับนี่เล่าประวัติให้ฟังครับเทพนารายณ์
โอ้ โอ้ เกือบทุกเดือน
ใช่ในสมัยก่อน
ไม่ใช่สมัยก่อนสมัยปัจจุบัน
ปัจจุบันใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามีศาลเจ้าปู่ศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำมูล
โอ้
ใครไปอะไรประสบผลสำเร็จ
ก็กลับมา
หลวงพ่อหลวงปู่ตรงนั้นบอกว่าจะต้องนำภาพยนตร์มาฉาย
แล้วเครื่องไฟเล็กๆก็ไม่ได้ด้วยนะ
ไม่ได้
ต้องเสียงดังสนั่น
ต้องเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ
ใช่
หนังมาฉายบ่อยประจำก็นันทวัน
ครับอยู่ข้างบ้านบัลลังก์
ใช่
ครับ
อ๋อ นี่ของว่าน้ำคำนนแดงครับในนามของเทพนารายณ์นารายณ์
นครไกลนี่ใช้บ้านบ้านเลยครับคุณครูครับ
บ้านเรากันเอง